สวัสดีกับผมนะฮะเหนือวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมดราก้อนบอล แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวอะไรก็ไม่รู้ครับคนไม่ค่อย request มานะฮะแบบไม่ใช่ นี่ตัวนี้ไหม ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เล่นดูนะฮะ เจอตัวนี้พอดีเลย ปั๊บ มันผมก็แบบนี้นะ ปั๊บนะ อุ้ย ตอนนี้มีมา นี่จะ ช่วยๆนี่จะโดนเธออยู่ อ๋อ เฮ้ยได้ยังไงเนี่ย โอ้ย พอขึ้นไปก็อีนะ นี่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  นี่ตัวนี้ไม่ค่อยโหดนะฮะ ผมว่าผมเปลี่ยนตัวดีกว่า แต่ครับผมโหดโหด ผมคงไม่มาเต้นแรปอย่างนี้หรอก ผมใช้ลูกอมโรจันยาชีฟันโคเชไปเลย ร่างกายมันคือลูกลมลูกจันยาสีฟันโคเกตเรียบร้อยเฉดวิเฉดชิงชิง วันนี้นะ ผมก็จะมาเป็นซูเปอร์ไซย่าให้เลยนะฮะ ไม่ต้องมาเสียอะไรต่อ ตึงตึง ตึง ตึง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  ตึง ตึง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  อ่า โอ้บอลจันยาสีฟันโคเกตสบู่วิเศษอัพสบู่จริงๆกูเคโอ เฮ้ยถ้าไม่ตายครั้งนี้เคโอแล้วเก่งนะ เฮ้ยโหดดูโหดดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาจจะเป็นตัวที่สามที่ผมชอบก็ได้ผมชอบส่วนตัวแล้ว มีมาจินกับเบจิต้านะฮะเบจิต้านี่ผมก็ชอบอะ ในเกมเนี้ยไม่ได้พลังทีเดียวตาย เฮ้ยตัวไม่ติด ไม่ใช่ติดยังไงเยอะ ใครเยอะก็บอกผมด้วย เฮ้ยก็ล่างฟิวชั่นทุกคนล่างฟิวชั่นล่างฟิวชั่นจะเด็กกับล่างฟิวชั่นจะที่เดี๋ยวดูว่าใครชนะ ผมไม่เป็นเขาก็ชนะนะ โอ้โห โอ้โหเป็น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 จริงๆ โอ้ยนะคณะมือฉันสักเท่าไหร่เลย มีที่มีที่คนมีคนที่เทพกว่านี้ไหม intro ผมก็จะไม่ใส่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะทุกวันเลยนะทุกวันเลยนะผมจะไม่ใส่ intro เลยนะ นี่นี่อ้อมมาหลังครับ ผมใส่หมดเร็ว ทุบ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  ป้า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  ตุ้มไป กลางหน้าเลยนะเมื่อกี้ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตกันเลยโอ้ย เฮ้ยหลักๆนะฮะเมื่อกี้ เช็คค่า frame rate กันนะฮะ ค่า frame rate ตกโอ้ย ไม่ดีแล้วไม่ได้การค่า frame rate ตกอะ ค่า frame rate ตกไม่ได้การเลยนะฮะ เฮ้ยโงคุณ โอ้คุณเหรอโงคุณแทนไปเลยเอาจ้าอ้อ โดนต่อยเลย จ้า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  เฮ้ยตีไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยจ้าจ้าจ้า ไอ้จัดการมันจ้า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  เขาไม่ตายโอมดูตันดูจะบังเขาเกิดกระบูวิเศษพิเศษจริงจริงตูม เฮ้ยเป็นไรเนี่ย เอ้ย เฮ้ยหน่อยแน่ โอ้เตะไม่โดน ไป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  อุ้ยหลบได้ด้วย ฮะฮะ โอ้ย โอ้ยหน่อยแน่โอ้ โอ้ดูดูดู ดูครับปิกิโคตรเจ๋ง ดูดิว่าใครจะชนะพลังปุ้มเคโอชนะโอ้ คุณไปฝึกมาใหม่เลยไป จริงก็เป็น คุณรวมกับเบชิต้านะถ้าผมจำไม่ผิด พวกคุณน่าจะรวมกับเบชิต้านะ อันนี้เนี่ย ก็จะเป็น ตัวนักดาบนะฮะ อันนี้หลายคนเข้าใจผิดแล้วว่ามันเป็น ลูกของโงกุนนะมันไม่ใช่นะลูกของเบชิต้านะฮะ เอาไม่ผิดนะ น่าจะใช่อ่ะ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ รวมโบตันยาสีฟันคอเกตสบู่วิเศษวิเศษจริงๆจ้าโอ้ยหลบได้ โอ้ยนี่โอ้ย ช้าพลัง อ๋อ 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 พลังยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ โอ้เป็นไง ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ไม่ขนาดหรอก เบชิต้าเหรอเบชิต้า เป็นอันดับสองของตัวที่ผมชอบไม่ใช่เจอตัวตัวเองนะ แสดงว่าวันนี้ครบชุดเลยนะฮะเจอแต่ตัวตัวเองชอบนะโอ๊ย จุ๊จุ๊เฮ้ยโอ๊ยต่อด้วยคอมโบ ขี้โกงเมื่อกี้ฉันมีโฆษณาขึ้น ชิต้า นายไม่มีวันโหดไปกว่าโงกุนได้หรอก ซิงไรตุ้ม อี อีก็แค่คน ก็แค่คนที่อ่อนๆไม่มีวันชนะฉันได้หรอก แต่มีตัวหนึ่งนะแถวหลังๆอ่ะระเบิดพลังสองทีอ่ะ รู้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ จะเหลือหรือเฮ้ยสามทีสามที ทีที่หนึ่งนี่ เกือบครึ่งนะทีสองนี่เกือบตายทีสามนี่จะไปเหลือแล้วครับ ดูนะ ดูความโหดของมัน ไอ้โหดสู้ท่านี้ไม่ได้แล้วจ้า เค โอ เลยเห็นไหม ไม่กะใช้ลำแสงพลังจิต ตึงตึงเฮ้ย ซุปเปอร์สยาก๊อต ก๊อตก๊อตดิไม่กลัวหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่กลัวหรอกก๊อตเอ้ย ไปฝึกมาใหม่เอ้ยก๊อตเอ้ย ไปฝึกมาใหม่ไปคิดว่าเป็นร่างอย่างนี้แบบมันจะเดินช้านะครับ มันจะเป็นอะไรช้าที่สุดเลย ที่ผมเคยเจอแต่ต่อยแม่งโคตรแรงอะ ก๊อตมาเจอท่านี้หน่อยไหม ก๊อตเจอท่านี้หน่อยไหมก๊อต โอ้ยก๊อต ก๊อตก๊อต เฮ้ยพี่ก๊อตเรา พี่ก๊อตใจเย็นเย็น พี่ก๊อต พี่ก๊อต ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจพี่ก๊อต ใจเย็นเย็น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 ใจเย็น ใจเย็นเย็นพี่ก๊อตอย่า อย่าฆ่าผมเลย ไปฆ่าคนอื่นโอ้ยฆ่าพี่ก๊อตได้แล้ว พี่ก๊อตนี่อ่อน ตอนนั้นจะขอ ขอร้องแม่ผมแม่ฆ่าพี่ แม่ฆ่าผมเลย ไอ้ตัวนี้ที่มันอยู่หลังๆที่มันเปิดระเบิดพลังสามสามทีตายอ่ะมันอยู่หลังๆมันจะโหด attack damage อะไรแม่ง รุนแรงรุนแรงเฮ้ย ไปหันหลังให้ผู้หญิงได้ไงนี่ ผู้หญิงมันต้องมองด้วยกันสายตาไอ้ เฮ้ย ไม่ใช่ละที่ไข่ผู้หญิงเลยโอ้ย ผู้หญิงเฮ้ยอันนี้มันแฟนของ เฮ้ยแฟนของสิแฟนของเพื่อนกวนใช่ไหมน่าจะใช่นะ เฮ้ยไม่โดน ทำไมไม่โดนทำไมไม่โดนทำไมไม่โดน ทำไมไม่โดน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  ทำไมไม่โดนทำไมไม่โดนทำไมไม่โดน อีโอ้ย โอ้ย เฮ้ยอย่าตาย โอ้ยโอ้ย เจอท่านี้ขึ้นไปหน่อยท่านี้เออ จริงเย่ชนะโอ้ โอ้ยมันโหดจริงๆนะด่านหลังๆเนี่ยแหละครับนี่คือ เดทของด่านหลังๆนะด่านหลังๆนี่ เชี่ยเชี่ยมาก ยิ่งยิ่งเหินขึ้นแสดงว่ายิ่งจบเลยเนี่ยด่านแบบเนี้ยด่านพื้นหลังแบบเนี้ยผมผ่านมาได้แค่น่าจะสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้นะตัวนี้จะผ่านได้ไหมถึงสองสามสี่ห้า นั่นคือยากมากเลยนะแบบนี้ ไม่รู้นะมันจะมีที่สุด เล่นได้ถึงแค่นี้นะ ก็ขออภัยด้วยนะผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ แต่ก็จะพอมีฝีมือมากนะฮะ คิดว่ามีกล้ามแล้วจะสู้ได้เหรอ ฉันนั้นมีกล้ามแต่ไพแม็กเริ่มอยู่แล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่กับพี่กับไปที่พี่ผมนี่กับ กับพี่กับพี่ครับ พี่ครับ พี่ครับดูเลือดผม โอ้พี่ พี่ไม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 ่ โอ้ยด่านหนึ่งยังไม่รอดเลยครับ บอกแล้วความยากของแบบนี้ อันยากใช่ไหม ยากกว่าที่จะให้อภัย โอ้ยอยากคลิปนี้ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ให้ชอบชอบให้กดไลค์นะฮะถูกใจกดแชร์นะ เออถ้าเกิดอยากดูคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามที่ตรงปุ่มนะฮะ กดที่มันมีตรงที่รูป channel อะในแท็บเล็ตอะมันมีจะรูปอย่างเงี้ย แล้วก็มีขีดแล้วก็มีกดว่ากดติดแบบติดตามก็กดไปเลยนะฮะ ฝากเป็นหนึ่ง subscribe เท่ากับหนึ่งกำลังใจหนึ่งติดตามเท่ากับผมทำคลิปเรื่อยๆ อ่า ถ้าเกิดได้ถ้าได้สิบ subscribe ไม่แน่นะฮะ ผมอาจจะ อาจจะทำอะไรดีอะเซอร์ไพรส์ดีกว่า เป็นความลับก็จะให้ผมได้สิบ sub เร็วๆนะ มันของดีแน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่ใช่สิบ sub ดิอ่าสิบอืม เอาสักประมาณยี่สิบครับยี่สิบ ผมจะแจกของดีแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปละ